สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้น้าตี๋มีสินค้าใหม่อีกแล้วครับ เป็นมีดเหน็บแต่นะครับทรงนี้นะครับ เห็นมานานแล้วแต่เหล็กครับเหล็กเป็นเหล็กตัวใหม่ เป็นมีดเหน็บเหล็ก N695 ครับมาแล้วครับ N695 มาอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นเหล็กที่มีราคาแพงมากยอมรับเลยนะครับคนไหนที่เป็นช่างทำมีดนะต้องยอมรับเลยว่าเหล็กตัวนี้แพงจริงๆมันจะแพงไปตามความหนาของขนาดเหล็กนะครับ อย่างตัวนี้หนา 5 มิลแพงมากนะราคาครับ มีดพร้อมซองคายเด็กลายเคปล่า ราคาอยู่ที่ นี่ครับ 3,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับเท่านั้นเองนะครับราคาเท่าเหล็ก Chipper Steel ครับ เหล็ก Chipper Steel ถูกกว่านะ N695 แพงกว่าประมาณ 2-3 เท่าตัวครับเหล็กตัวนี้เป็นของโบเลอร์นำเข้ามาจากบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดประเทศไทยนะครับ มาดูครับทุกเล่มขนาดเท่ากันหมดนะทุกเล่มขนาดเท่ากันหมด เป็นทรงมีดเหน็บ เป็นงานเย็น ชุบคมแข็ง ด้วย เตาถ่าน เป็นการชุบแบบ คมแข็งหลังอ่อน หลังจะไม่แข็งนะครับ แต่คมเนี่ยจะแข็งถ้าสังเกตดูเงาดีๆนะให้เพื่อนๆดูเงาดีๆ ขวาเพื่อนๆที่ซื้อไปเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับ ชุบครึ่งใบเลยนะครับเนี่ย เส้นอยู่ครึ่งใบเลย ราคา 3,000 บาทเท่านั้นเองครับ ความยาวของใบมีด ยาวอยู่ที่ 9.1 นิ้ว ความกว้างที่ 2 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวนี้เป็นคราบคายเด็ก เพิ่ง <laughs> ทำซองคายเด็กเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็รีบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ด้ามจับไม้มะค่า สวยงามครับ เซฟการ์ดทองเหลือง มาดูครับใส่ซองใส่มีดแล้วจะสวยเป็นยังไงนี่ ใส่ซองแล้วสวยมากๆ กิ๊บล็อกเป็นกิ๊บล็อกขนาดใหญ่และมีตัวล็อกกันเปิดได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆจะเปิดกดด้านล่างนี้นะครับ กดนะแล้วก็อ้าออกแค่นั้นเองนะครับ แล้วถ้าเข็มขัดเพื่อนๆเส้นใหญ่เกินนะให้กดเอาซี่ตัวนี้ออก นะกดเอาซี่ตัวนี้ออกที่กดจะอยู่ด้านหลังตัวนี้ หาวัสดุปลายแหลมกดออกกดออกนะครับ แล้วก็ ดึงเอาแท่งออกนะครับ แล้วสังเกตดูตัวล็อกตัวนี้ครับถ้าเราเลื่อนไปด้านขวานะครับ นี่ เวลากดเข้าไปเนี่ย มันจะล็อกเปิดไม่ออกแล้วนะเนี่ยล็อกแล้วเปิดไม่ออกละ แต่ถ้าเราเลื่อนมาด้านซ้าย มันก็เปิดออกแล้วนะครับ นี่ครับ ได้ชุดนี้เลยนะครับ 3,000 บาท ถูกมากๆถ้าใครที่เคยเล่นเหล็ก N695 แล้วจะรู้เป็นอย่างดีเลยว่ามัน นะราคามันแพงครับ ต่อไปครับเล่มที่2ยาวเท่ากันเนาะเดี๋ยวลองวัดดูก่อน ความยาวอยู่ที่ 9.1 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่2นิ้ว สันหนา5มิล จริงๆมัน 2.2.05 เพราะมันเลย2นิ้วครับนี่เลย2นิ้วทุกเล่มเลยนะครับเลย2นิ้ว แล้วก็ตรงนี้ก็ 9.1 เกือบ 9.2 เลยนะครับ ด้ามจับ สีแบบสว่างสวยงามมากครับ สวยจริงๆ เล่มที่3ครับ ความยาวอยู่ 9.1 กว้าง 2.05 สันหนา 5 มิล เป็นคราบไข่เด็ก นี่ มาไม้มะค่า สีเข้มๆผมชอบท้ายด้ามตรงนี้เห็นไหมครับ แต่งงอนเอาไว้ล็อกอุ้งมือ เนี่ย สวยทุกเล่มนะครับ นี่ ต่อไปครับเล่มที่4ใบมีดยาว 9.1 กว้าง 2.05 สันหนา 5 มิล สวยงามมากครับมีดเหน็บ เหล็ก N695 ชุดนี้ทำมา7แต่ว่าน้าตีเก็บไป2นะ เก็บไป2แล้วก็นำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆ5เล่ม สวยงามมากตัวนี้เป็นส่วนของตาไม้ไม่มีปัญหานะครับเพราะเป็นไม้ชิ้นเดียวกันเห็นไหมครับ เหมือนกันเป๊ะทุกเล่ม เพราะเราตั้งใจทำให้มันเหมือนกัน ต่อไปครับเล่มที่ 5 ใบมีดยาว 9.1 กว้าง 2.05 สันหนา 5 มิล ด้ามจับ ไม้มะค่า แต่เล่มนี้ลายเหมือนไม้พยูงนะแต่มันเป็นไม้มะค่าครับ สวยงามครับ เอาละครับมีอยู่ 5 เล่ม เพื่อนๆชอบเล่มไหนทักทายมาได้เลยนะครับ ราคา 3,000 บาทพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ